กราบสวัสดีครับ วันนี้ยังอยู่ในช่อง Cm2 Studio วันนี้นะครับก็มีเพื่อนๆนะครับ คอมเมนต์เมื่อคลิปวิดีโอที่แล้ว ใครที่ยังไม่ได้ชม reaction เพลงที่แล้วนะครับ ไปลองกดฟังดูก่อนได้นะครับ เพลงนี้นะครับมีคนขอมานะครับ เออนี่ขอตรงไหนเอ่ยอ่าตรงนี้ นี่นะครับ ขอมานะครับว่าให้ทำเพลง หนาวลมเดือนตุลานะครับ อ่า พร้อมแล้วไปชมกันดีกว่า โผล่มาจากต้นไม้เลยเพื่อน
หนาวลมเดือนตุลา มันเหงาใจบ่มีไผสนข้ามไปเดือนธันวาคิดฮอดแก้วตาน้องหน้ามนหนาวที่กายบ่เท่าใดแต่หนาวที่ใจมันเกินทนน้องหน้ามนจงเห็นใจผู้สายสไตล์ดอกสองจอนหนาวลมเดือนตุลา
อุ้มน้องหมาด้วย
มันเหงาใจบ่มีไผสนข้ามไปเดือนธันวาคิดฮอดแก้วตาน้องหน้ามนหนาวที่กายบ่เท่าใดแต่หนาวที่ใจมันเกินทนน้องหน้ามนจงเห็นใจผู้สายสไตล์ดอกสองจอนเอ้ยเดือนสิบเอ็ดหัวลำตองโอ้ยเดือนสิบสองหัวลำยาวอยากได้สาวมาเคียงซ้อนนอนในสี่ห้องของหัวใจ
น่ารักดีครับ
หัวใจได้สี่ห้องของหัวใจ หัวใจสี่ห้องของหัวใจไอ้บ่อยากอยู่คนเดียวเพราะตอนนี้มันเป็นหัวใจไอ้อยากได้เจ้ามาเป็นแฟนค่าดองเป็นแสนไอ้สู้ตายสู้ตายเป็นแสนไอ้สู้ตาย เท่าใดค่าดองจะสับไว้ไอ้บ่มีคำคมไอ้บ่มีคารมเพราะไอ้เว้าใจจริงอายุไอ้ก็หลายตอนนี้ไอ้สาวไปแต่ไอ้ก็ยังซิง
น่ารักมากเลยครับวิดีโอ
ได้มาพบคนงามไม่ได้ไอ้ในวันไว้บ่อยากนอนหนาวกายบ่อยากนอนเหงาใจ เอิงเอิงเอิงเอยโอ้ โอ้ โอ้ หนาวเด้ โอ้ หนาวลมเดือนตุลา มันเหงาใจบ่มีไผสนข้ามไปเดือนธันวาคิดฮอดแก้วตาน้องหน้ามนหนาวที่กายบ่เท่าใดแต่หนาวที่ใจมันเกินทนน้องหน้ามนจงเห็นใจผู้สายสไตล์ดอกสองจอนหนาวลมเดือนตุลา
มีท่าเต้นเนี่ย
มันเหงาใจบ่มีไผสนข้ามไปเดือนธันวาคิดฮอดแก้วตาน้องหน้ามนหนาวที่กายบ่เท่าใดแต่หนาวที่ใจมันเกินทนน้องหน้ามนจงเห็นใจผู้สายสไตล์ดอกสองจอน
location นี่คือทุ่งนาเลยเพื่อนๆแต่ว่า ถ่ายดีมาก
เอ้ย
อ้ายแอบฮักเจ้าตั้งแต่เดือนเมษาที่ผ่านมาก็จนมาฮอดซุมื้อนี้ก็ยังฮักเจ้าตลอดมาบ่ว่ามื้อนี้หรือว่ามื้ออื่นหรือว่ามื้อใดก็อย่าอาสิขอฮักแต่เจ้าคนเดียวสิบ่เฮ็ดให้มีน้ำตา
อื ม ผมชอบคนนี้มากเลย ร้องเท่
เด้ออีหลาคำแพงเจ้าผู้แก้มเปิ้นวนอ้ายนี่อยากได้เหลือเกินมาเป็นคู่ก่อนนอน มาเป็นหมอนเคียงข้างพอสิได้อยู่พอและนาง เอิงเอยถ้าเจ้าเป็นหญ้าอ้ายสิเป็นดิน ถ้าเจ้าเป็นหินอ้ายสิเป็นทรายคอยโอบกอดเจ้าข้างกายในเวลาที่เจ้านั้นเหงาใจ
เข้ากันมากเลยเพื่อนๆพอนักร้องสองสองท่านร้องรวมกันแล้วคือแบบดีมาก
เออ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  Yeah เลี้ยวเบิ่งในน้ำมันก็ยังมีปลาเลี้ยวเบิ่งในน้ำมันก็ยังมีข้าวเลี้ยวเบิ่งใจอ้ายมันก็มีแต่เจ้า มีแต่เจ้าตลอดคืนตลอดวันตลอดไปตลอดปีตลอดใจ ให้ฮู้ไว้เจ้าคือแก้วตาดวงใจ แก้วตาดวงใจ แก้วตาดวงใจ อ่า
เอ้ย หนาวลมเดือนตุลา มันเหงาใจบ่มีไผสนข้ามไปเดือนธันวาคิดฮอดแก้วตาน้องหน้ามนหนาวที่กายบ่เท่าใดแต่หนาวที่ใจมันเกินทนน้องหน้ามนจงเห็นใจผู้สายสไตล์ดอกสงจรหนาวลมเดือนตุลา มันเหงาใจบ่มีไผสนข้ามไปเดือนธันวาคิดฮอดแก้วตาน้องหน้ามนหนาวที่กายบ่เท่าใดแต่หนาวที่ใจมันเกินทนน้องหน้ามนจงเห็นใจผู้สายสไตล์ดอกสงจร เอ้ยเดือนสิบเอ็ดหัวลมตองโอ้ยเดือนสิบสองหัวลมยาวอยากได้สาวมาเคียงซ้อนนอนในสีห้องของหัวใจ
คือ คือชอบตรงไหนนะครับชอบตรงเอาน้องหมาเข้าเข้าซีนเนี่ยแหละ
หัวใจในสีห้องของหัวใจ หัวใจสีห้องของหัวใจไอ้บ่อยากอยู่คนเดียวเพราะตอนนี้มันเป็นหัวใจไอ้อยากได้เจ้ามาเป็นแฟนค่าดองเป็นแสนไอ้สู้ตายสู้ตายเป็นแสนให้สู้ตาย เท่าใดค่าดองเจ้าซ้ำไว้
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอที่ทำ reaction วันนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ก็คลิปวิดีโอนี้นะครับ เป็นเพลงที่มีชื่อว่าหนาวลมเดือนตุลานะครับ ของ Zamio P นะครับ แล้วก็เอ่อ featuring กับ หยุดสาละวันนะครับ ไม่รู้ว่าผมอ่านถูกไหมนะครับ ถ้าอ่านผิดยังไงก็ ขอโทษด้วยนะครับ แล้วก็ใครที่ ชอบนะครับผมเพลงนี้ก็เป็นอีกบทเพลงหนึ่งที่ตอนนี้กำลังมาแรงนะครับ สามารถเอาไปทำ TikTok หรือทำอะไรก็ได้นะครับเพื่อนๆ เป็นเพลงที่ กำลังเป็นเพลงฮิตเลยนะครับ ถ้ายังไงแล้วไว้พบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้ สบายดี บ๊ายบายครับ
หนาวลมเดือนตุลา มันเหงาใจบ่มีไผสนข้ามไปเดือนธันวาคิดฮอดแก้วตาน้องหน้ามนหนาวที่กายบ่เท่าใดแต่หนาวที่ใจมันเกินทนน้องหน้ามนจงเห็นใจผู้สายสไตล์ดอกสองจอนหนาวลมเดือนตุลา มันเหงาใจบ่มีไผสน